วันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 กันยา 64 นะครับ พามาดูน้ำที่เขื่อนราษีไศล ตอนนี้เรากำลังจะถึงทางเลี้ยวเข้าไปในเขื่อนนะครับ เลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้นะครับ เขื่อนราษีไศล อันนี้ทางเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเห็นป้ายด้านซ้ายมือ โครงการส่งน้ำชลบุรี บำรุงรักษา รางนะครับ เขื่อนนี้สร้างมาแต่ปี 32 ครับ ตั้งแต่สมัยรัฐบาล พลเอกชาติชายชุนวัน ครับ ก็ประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับ ระยะทางเข้าไปถึงเขื่อนก็ประมาณ สัก 3-4 โลครับ สำหรับวันนี้ก็ หลังจากพายุ เตี้ยนหมู่ เข้าเมื่อวานนะครับออก ก็ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ เดี๋ยวอีกสักประมาณ 2 กิโลถึงเขื่อนแล้วนะครับ
หันนั่นน่ะ
สารเพสารผ้ากันเลยเด้อว่าเต้นี่ เอาดึงเข้าไปดึงเข้าไป เอาฟาดฟาดฟาด
เอาแวดมาบ่ล่ะเจ้า เอาแวดมาบ่
เอามือเดียวมาอยู่วัดก่อน
เฮ็ดคือจะพุ่นเด้อจะพุ่นบ่แวดบ่มาหยังกับว่าพ่อยางน่ะ
คือวัด
ยังจำเจ้าได้อยู่เด้
คือวัด
ตอนนี้บรรดาเซียนปลาก็
ยังก็มีพ่อยาง งุ้มเปิ้นหาพี่น้องว่าไฟให้ว่าซั่น
กำลังลงมือ ชักกระเยอะกับปลาอยู่นะครับ วันนี้น้ำเยอะครับ เปิดทั้งหมด7บานประตู7บานประตูครับ บึกเนาะปลาบึกมันจะมีแขวเนาะ ปลาบึก ใหม่เลยครับ นี่ปลาบึกครับ ตัวประมาณ3 โลกว่า
ตัวนี้3 โล 8ตัวนี้3
มันจะไม่มีฟันนะปลาบึก ตาก็จะอยู่ ตาอยู่ใต้ปากอันตัวนี้3 โลเนาะ
3 โล 3
3 โล 9
3 โล 8
ตัวใหญ่ป่ะตัวนี้ตัวน้อย
ตั้งไว้บ่
3 โล 3 3 โล 3 3 โล 4นี่แหละ
ตัวนี้เท่าไหร่3 โล 3 กิโล3 โล 3 โลครึ่ง 3 โลครึ่ง 3 โล 3
3 โล 4
3 โล 4 3 กิโล 4
นั่นอยู่ในรถอาทิตย์
ตัวนี้3 โล 3 โลครึ่ง เท่าไหร่ตัวนี้3 โลครึ่งป่ะ
3 โล 4ครับ
อ๋อ3 โล 4 ตัวนี้ โอ้มาขึ้นจากเขื่อน ใหม่ๆนะครับ
นี่ก็มีละ
เอา460ให้เขาไป
10 บาทเนาะ
10 บาทจนยงกันไป460เนาะ460 บาทตัวนี้
ไม่ใช่ถุงเรียกว่า
ครับผม
ครับ
ไปแล้ว460สำหรับวันนี้ที่เขื่อนราษีไศล แดดแรงมากครับหลังจากที่ฝนตก มา 3-4 วัน เดี๋ยวมาดูปลาร้านค้านะครับ ปลาส้มก็มีนะครับ ใหญ่จัด ปลาส้มมีหลายขนาด เชิญที่เขื่อนราษีไศลได้นะครับเพราะว่าปลาปีนี้เยอะมากเลยครับ มีทั้งปลาส้มปลาเนื้ออ่อน บรรดาลูกค้าที่จะมาเลือกจับปลา ท่องเที่ยวกันแล้วก็ ซื้อปลากลับบ้านกันคนละโล2 โล เริ่มแต่100 150จนถึง300นะครับ ปลาบึกปลาเนื้ออ่อน ส่วนปลานี่ก็เป็นปลา ยอน นี่ปลาตะเพียนครับ ตะเพียน ปลาส้มปะ
ผสมส้มห่อตอง
ส้มปลาส้มตองเนาะ ถุงละ50 2 ถุง 100นะครับ ร้านยายจักรนะครับใช่ปะ
ใช่ครับปลาส้มยายจักรมีเพจ
ยายจักร เพจนี้นะครับตามได้ เชิญชวน FC ทุกท่านนะครับมาที่ เขื่อนราษีไศลนะครับ บรรดาเซียนปลาทั้งหลายกำลัง ชักเขยอกับปลาอยู่นะครับ เยอะครับ เขื่อนราษีไศลนี่เป็นเขื่อน กั้นที่บ้านห้วยอำเภอราษีไศลนะครับ ตั้งขึ้นสมัยพลเอกชาติชายชุนวัฒน์ เป็นรัฐมนตรี ปี 2532 ก็ปัญหาก็ตามกันมาเยอะแต่ว่าก็แก้กันทุกรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเรื่องของรัฐบาล ตอนนี้บรรดานักท่องเที่ยวก็ เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี่เยอะ เนื่องจากว่าพายุเตี้ยนหมู่ ออกไปเมื่อวานทำให้ ฝนหยุดตก นักท่องเที่ยวก็จะทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวกัน จับจ่ายซื้อปลากันนะครับ รถสามารถวิ่งได้นะครับยกเว้นรถ10 ล้อ จะมีสองฝั่ง